ไปกันที่อำเภอเคียนซาครับเกษตรอำเภอเคียนซาหนุนชาวบ้านปลูกข้าวพันธุ์พื้นเมืองในสวนยางและปาล์มน้ำมันไว้กินเองและส่วนหนึ่งจำหน่ายให้ผู้ที่สนใจโดยเฉพาะข้าวหอมบอนหอมนิลและข้าวสังยศครับ โดยนางสาวิตรีช่วยเกลี้ยงเกษตรอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีกล่าวว่าอำเภอเคียนซาเป็นอำเภอที่มีการปลูกข้าวพื้นเมืองมากเป็นลำดับต้นๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ปลูกทั้งเม็ดนะครับ 3,500 ไร่ซึ่งส่วนใหญ่จะปลูกแซมในร่องส่วนยางพาราส่วนปาล์มน้ำมันและส่วนทุเรียนที่มีอายุตั้งแต่เริ่มปลูกไปจนถึงอายุ 3-4 ปีซึ่งข้าวพื้นเมืองที่ปลูกส่วนใหญ่จะเป็นข้าวหอมบอนข้าวหอมนิลและข้าวสังยศซึ่งข้าวเหล่านี้นะครับจะให้มูลค่าทางโภชนาการที่สูงตำบลพวงพรหมคอน เป็นตำบลที่มีการปลูกข้าวมากที่สุดจำนวน 1,400 ไร่ระยะเวลาการปลูกตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บเกี่ยวจะใช้เวลาประมาณ 4 เดือนเมื่อถึงข้าวเก็บเกี่ยวชาวบ้านจะช่วยกันลงแค่เก็บข้าวโดยให้มีการแกะในการเก็บนะครับซึ่งเป็นการเก็บโดยวิธีดั้งเดิมมาแต่โบราณนะครับล่างเก็บข้าวแล้วจะนำมาเก็บไว้ส่วนหนึ่งเพื่อบริโภคส่วนที่เหลือจะนำข้าวสารไปขายให้กับผู้ที่สนใจตั้งแต่1กิโลกรัม5กิโลกรัมแล้วก็1ถังจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ60 บาทนะครับส่วนพันธุ์ข้าวจะจำหน่ายในราคากิโลกรัมละ50 บาทเพื่อให้ชาวบ้านนำไปปลูกเพื่อเป็นการอนุรักษ์ข้าวพื้นเมืองให้คงอยู่สืบไปนะครับ
นอกจากนั้นแล้วค่ะสำนักงานเกษตรอำเภอเคียนซาก็ได้เข้ามาสนับสนุนตั้งเป็นโรงเรียนเกษตรกรข้าวโดยจัดการเรียนรู้ให้เกษตรกรได้ฝึกปฏิบัติจริงในแต่ละฤดูของการผลิตข้าวอีกทั้งยังมีการรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนคนเกษตรบ้านห้วยลึกโดยในกลุ่มค่ะก็จะมีการปลูกแปรรูปแล้วก็จำหน่ายข้าวให้กับชาวบ้านซึ่งก็เป็นพันธุ์ดั้งเดิมที่มีมาช้านานค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการตั้งเป็นธนาคารข้าวมีการคัดสรรไส้พันธุ์ข้าวไส้พันธุ์แถ่ข้องพันธุ์ห้อมบอนห้อมนิลค่ะเพื่อจะแจกจ่ายให้ชาวบ้านนำไปปลูกโดยชาวบ้านที่บ้านห้วยลึก80%ก็จะมีการกินข้าวพันธุ์พื้นเมืองกันเป็นส่วนใหญ่นี่แหละค่ะเขาว่ากลิ่นของข้าวเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของข้าวแต่ละชนิดโดยข้าวห้อมบอนเนี่ยจะมีกลิ่นคล้ายๆเผือกมันก็เลยชื่อห้อมบอนแล้วนะส่วนข้าวห้อมนิลค่ะก็จะมีลักษณะพิเศษค่ะเป็นสีดำมีคุณค่าทางโภชนาการที่มากกว่าข้าวพันธุ์อื่นๆค่ะแล้วก็ในอนาคตจะมีการขยายพื้นที่ปลูกด้วยค่ะเนื่องจากว่าพื้นที่ปลูกตอนนี้อาจจะลดลงแล้วนะเนื่องจากว่าผลผลิตด้านการเกษตรมีอายุมากขึ้นก็จะเป็นการปลูกแบบทดแทนซึ่งกันและกันนั่นเองค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับ หญิงกินครับแกงเรื่องบ้านเนาะมันนี่ข้าวกันนะข้าวปนี้นะ
แกงส้มและบ้านเราอร่อยแล้วนะ
อืม ครับ